สวัสดีค่ะ คุณลัคนาราศีกันนะคะ วันนี้นะคะเมย์มาทำนายดวงนะคะ ความรัก ของปักหลังเดือนกรกฎาคมนะคะ วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ ค่ะ ไพ่มี สาม ใบนะคะ ใบแรกหมายถึงตัวตนของคุณกันนะคะ ใบที่สองหมายถึงบทสรุปความรักนะคะ ใบที่สามหมายถึงตัวตนของคนที่คุณกันคิดถึงหรือว่าคู่ของคุณนะ เมย์จะขอทำนายใน part ของคนที่เอ่อเพิ่งเริ่มคบหากันเอ่อเป็นคนคุยนะคะ แต่ยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนนะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ของคุณนะคะ คุณได้เป็นห้าถ้วยนะคะ คุณกัน ใน ปักที่แล้วนะคะ กรกฎาคมนะเอ่อหนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมเนี่ย ไพ่ห้าถ้วยเนี่ยมันขึ้นในตำแหน่งของคนคุยของคุณนะคุณกัน แต่มาปักหลังเนี่ยคุณสลับมาเป็นไพ่ตัวตนของคุณ เมเมคิดว่าเอ๊ะ บรรยากาศความรักเนี่ยมัน มันน่าจะมีอะไรที่แบบว่า อึมครึมหรือว่ามีการมีการเคลียร์กันแล้วอะรอบนึงอะนะภายใน หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมเนี่ยเมย์คิดว่าคุณคงได้มีการพูดจากันแล้วแต่ว่าคุณดูเศร้าๆลงไปนะจากที่ตอนแรกทางทางฝั่งคนคุยของคุณเนี่ยเขาเป็นห้าถ้วยนะซึ่งตอนนั้นเมย์เมย์มองว่า energy เนี้ยมันน่าจะหมายถึงว่า คนคุยของคุณเขาเขายังมีเรื่องฝังใจในอดีตเลยทำให้เขายังไม่เต็มที่กับความรักนะคะ มาปักเนี้ยกลายเป็นตัวคุณซะเองอะที่ที่กลับรู้สึกเสียใจรู้สึกเศร้ารู้สึกเสียดายสิ่งที่มันผ่านพ้นไปนะทีนี้ตัวตนของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นถึงเอ่อเก้าถ้วยเลยนะคือเก้าถ้วยเนี่ยมันหมายถึงคนที่แบบเหมือนกับ เอ่อ มี ความพึงพอใจนะคะในชีวิตปัจจุบันนะซึ่งตอนนี้เนี่ยน่าจะหมายถึงว่าชีวิตโสดเพราะว่าคุณสองคนยังไม่ตกลงเป็นแฟนกันเนาะ อืมเมย์คิดว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะว่าในในช่วงปักแรกคุณสองคนอาจจะตกตกลงกันว่าถ้าอย่างนั้นความรักครั้งนี้อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าถ้างั้นเรายังไม่รีบที่จะตกลงเป็นแฟนกันก็คือยังคุยกันแต่ว่าอาจจะ ไม่ผูกมัดนะคะไม่ไม่ใช่ในลักษณะที่จะก้าวไปข้างหน้าแต่เป็นลักษณะที่อาจจะอยู่ที่เดิมหรือว่าอาจจะถอยกันคนละก้าวอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าไพ่เก้าถ้วยหมายถึงคนที่ เอ่อพอใจมีความสุขกับเอ่อสิ่งรอบๆตัวทุกอย่างอาจจะทั้งการงาน ชีวิตส่วนตัวครอบครัวรวมถึงความรักด้วยคือเขาเขายังพอใจในจุดที่ว่ายังไม่จำเป็นต้องมีครอบครัวเนาะ ค่ะยังไม่ต้องการผูกมัดกับใครอะไรประมาณนี้นะคะเอ่อไพ่บทสรุปมันก็เลยออกมาเป็น The Sun ที่กลับหัวนะคุณกันก็คือว่า ถามว่ามีความหวังไหมใช่ The Sun ยังไง The Sun ขึ้นน่ะมันก็คืออ่า มันเป็นไพ่ของสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้ ถึงจุดที่มันจะเปล่งประกายออกมาเพราะว่ามันมันเป็น The Sun ที่กลับหัวนึกออกไหมคะคือถ้าไพ่ มันจะไม่ดีเนี่ยมันก็น่าจะขึ้นเป็น The Death เป็นอะไรอย่างนี้ไปเลยที่ว่ามันไม่ดี The Tower อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าคุณได้เป็น The Sun ที่กลับหัวเมย์จึงมองว่านะคะไพ่ลักษณะนี้คือ คุณต้องอาศัยเวลานิดนึงนะคะคุณกันให้ให้อะไรอะไรมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเหมือนกับเหมือนกับว่าเราก็ถอยกันคนละก้าวแล้วเราก็ ให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นในชีวิตด้วยนอกจากความรักเนาะแล้ว เราก็ทำทุกอย่างให้มันสม่ำเสมอจากนั้นความรักมันก็จะค่อยๆสดใสขึ้นเองเนาะไปตามธรรมชาตินะมันก็จะประมาณนี้นะตัวคุณตอนนี้ยังคิดยังคิดแบบอย่างที่เมย์พูดอะยังไม่ได้เพราะว่าคุณเองก็เหมือนผิดหวังอะนะที่ที่เขากับคุณอะมันยังไม่สามารถที่จะแบบ สามารถที่จูงมือกันไปต่อได้เลยทันทีนะแต่ณช่วงเวลานี้เมย์คิดว่า ถ้าความรักมีปัญหานะคะการการที่เราถอยคนละก้าวเนี่ยมันแล้วเรายังไม่ได้ปล่อยมือกันไปอ่ะมันคือสิ่งที่ น่าจะดีที่สุดแล้วคือทางออกของความรักเนาะในทุกๆความสัมพันธ์นะคะ ค่ะทีนี้เมย์ขออ่านใน part ของคนที่ มีชีวิตคู่แล้วนะคะก็อาจจะแต่งงานแล้วหรือว่าคบกันมาแบบเป็นระยะเวลาที่นานมากแล้วนะ ก็นะ คือ ในช่วงมิถุนายนหรือว่า ต้นกรกฎาคมเนี่ยคุณคุณเอ่อ energy ของความรักของคุณนะชีวิตคู่คุณอะ คือ ตัวแฟนคุณเขาก็รู้นะว่าว่าคุณน่ะทุ่มเทให้เขามากแต่ว่าตัวเขาอะ เหมือนกับว่าไม่ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กลับมาให้คุณมากเท่าที่คุณควรจะได้รับอะเขาอะรู้แล้วนะ ซึ่งเมย์คิดว่าตอนเนี้ย เขาก็เหมือนกับ พอเขารู้เขาก็เหมือนอยากจะทำอะไรดีๆให้กับคุณแหละนะแต่ว่าเผอิญว่าตอนเนี้ย คิดว่าช่วงชีวิตนี้นะคู่ของคุณกันเนี่ยเขา มีปัจจัยอื่นด้านอื่นๆนอกจากชีวิตสมรสนะคะนอกจากนอกจากอาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของครอบครัวเขาคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องหรือว่าอาจจะเป็นลูกนะคะเป็นเป็น part อื่นๆในชีวิตอะที่เขาจะต้องไปให้ความสนใจนะเก้าถ้วยนี่ก็จะหมายถึงการประสบความสำเร็จ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเหมือนกันมันอาจจะทำให้คู่ของคุณเนี่ยเขาใช้เวลาใช้เอ่อ energy แล้วก็อาจจะมีความสุขไปเป็นสิ่งอื่นนะคะนะประมาณนี้นะเลยทำให้คุณคุณเองก็เลยยังยังไม่ได้เอ่อได้รับการเติมเต็มในส่วนที่คุณรู้สึกขาดนะ จาก energy ที่มันผ่านมาเนี่ยเหมือนกับในชีวิตคู่เนี่ยคุณเหนื่อยอยู่คนเดียวนะในในความคิดของคุณแต่คุณเองก็ไม่ได้ปริปากที่จะบ่นหรอกคุณก็อดทน ตัวคุณเนี่ยคุณกันคุณเป็น The Emperor ถึงถึงสองครั้งสองคราเลยนะไพ่ตัวตนคุณอะแต่ว่ามาณปักหลังเนี้ยของกรกฎาคมเนี่ยคุณคุณเริ่มท้อแท้แล้วก็เหนื่อยอะนะมันก็เลยปรากฏเป็นไพ่ห้าถ้วยนี้นะคะมันหมายถึงคนที่แบบเศร้าเสียใจอะไรอย่างนี้นะ ไม่ถึงขนาดว่าเสียดายเวลาหรืออะไรที่ทุ่มเทหรอกนะมันมันเพราะว่ามันเป็นชีวิตคู่แล้วเนาะคือคุณอาจจะรู้สึกเอ่อ down ลง emotion แบบความรู้สึกอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบ happy อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกอ่างี้ก่อนน้อยใจอะว่าแบบอืม คู่ทำไมถึงแบบไม่ ไม่ให้แบบความสำคัญกับเราอย่างที่เราต้องการเลยอะไรประมาณนี้นะดังนั้น energy ความรักของคุณในปักหลังเนี้ยมันถึงยังเป็น The Sun นะที่รอที่จะเมื่อไหร่เขาจะหันมาให้ความสำคัญกับเราสักทีหนึ่งนะแฟนเราเนี่ย มันก็เลยเป็น The Sun ที่กลับหัวนะแต่ยังไงนะคะความหวังในใจของคุณความหวังในความรักครั้งนี้มันยังคงอยู่นะคะคุณกันเพราะยังไงคุณก็ได้ The Sun นะถึงแม้มันจะกลับหัวเนี่ยแต่มันก็คือ The Sun ค่ะเพชรก็คือเพชรนะคะยังไงความสุขความสมหวังในความรักเนี่ยมันก็ รอคอยที่จะ แบบพระอาทิตย์ก็จะขึ้นมาในที่สุดนะตอนนี้มันก็อาจจะเปรียบเสมือนว่ามันเป็นตอนกลางคืนนะคะที่มันอาจจะพระอาทิตย์ยังรอการขึ้นอยู่นะ ค่ะเมย์ขอเปิดไพ่คำแนะนำของ Angel หนึ่งใบนะคะ จริงๆคุณกันเนี่ยคุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็ไม่ค่อยเอ่อเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองนะบางทีเนี่ยการที่คุณไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกแล้วคุณเก็บเรื่องที่ไม่สบายใจเอาไว้แล้วโดยที่ไม่ปรึกษาใครแล้วก็ไม่ยอมคุยกับคู่เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สะสมความ อึดอัดใจหรือว่าความน้อยใจไว้ได้นะเมย์ไม่แปลกใจเลยที่ว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณมาได้ไพ่ห้าถ้วยนะคะ นะ คือเป็นไพ่ที่แสดงถึงความเหนื่อยความน้อยใจอะค่ะ คุณมีอะไรคุณควรที่จะแบบระบายให้ให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ได้ทราบบ้างนะเพราะว่าการพูดคุยกันมันก็จะทำให้แบบอะไรอะไรมันดีขึ้นนะนี่ค่ะคุณได้ไพ่ Free Yourself นะคะมันเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่เมย์เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยคือว่าบางครั้งคุณต้องปลดปล่อยตัวเองออกจาก character ของตัวคุณน่ะ คือเมย์รู้ว่าคุณกันคุณเป็นคนที่คุณเป็นธาตุดินคุณเป็นคนมีความมั่นคงในตัวเองคุณจะไม่ใช่คนที่ว่า ขี้โมโห มีอะไรก็เหวี่ยงวีนหรือว่าคอยจะแบบ โวยวายอยู่ตลอดเวลาแล้วก็จะเรียกร้องความสนใจคุณไม่ไม่ใช่ลักษณะธาตุไฟอะค่ะถ้าคนธาตุไฟเขามีอะไรเขาจะพูดเลยเขาจะเคลียร์เลยใช่ไหมแต่ความที่คุณเป็นคนธาตุดินเนี่ยคุณเป็นคนที่นิ่งคุมเกมแล้วก็คิดแล้วก็เก็บความรู้สึก เป็นคนที่ sensitive แต่จริงๆนะแบบชอบแบบทำเหมือนตัวเองแบบไม่รู้สึกอะจริงๆแล้ว sensitive มากดังนั้นเนี่ยเอ่อ Angel จึงอยากให้คุณปลดปล่อยเอ่อตัวเองออกจากความคิดของตัวเองอะค่ะคืออย่า in your head มากอะคือถ้าคุณคิดอะไรคุณควรที่จะบอกให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาทราบว่า เออฉันรู้สึกอย่างนี้นะตอนนี้เออคุณช่วยปรับตัวได้ไหมคุณช่วยเอ่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นได้ไหมอะไรอย่างนี้เนาะหรือถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกเศร้ามากเสียใจกดดันมากเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าให้ปลดปล่อยตัวเองออกจากสิ่งที่คุณเครียดออกไปซะทั้งหมดนะคะสมมุติถ้าคุณยัง เป็นคนที่คนคุยกันอยู่เนี่ยถ้าเกิดเขาไม่โอเคแล้วจริงๆคุณดูแล้วว่า คนนี้คุยกันต่อไปก็จะรังแต่จะทำให้คุณรู้สึกเสียใจแล้วก็ผิดหวังเนี่ยคุณก็สามารถที่จะ หาคนคุยคนใหม่ไปเลยก็ได้คุณอาจจะล้างไพ่ไปเลยก็คือเปลี่ยน หรือว่าตอนนี้คุณอาจจะพัก เอ่อเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ไปก่อนก็ได้คือ free yourself นะแต่ถ้าคุณเป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ยเมย์ไม่แนะนำให้ใครเลิกกันนะ free yourself หมายถึงว่าปลดปล่อยตัวเองออกจากความกุ้มอกกุ้มใจอะค่ะอย่างคุณคุณกำลังรู้สึกน้อยอกน้อยใจใช่ไหมหรือว่ากุ้มใจอย่างเงี้ยคุณก็คือทิ้งความกุ้มใจนั้นทั้งหมดแล้วก็ ปรึกษาหารืออาจจะปรึกษาตัวคุณแฟนโดยตรงหรือว่าคุณก็ พูดคุยกับเพื่อนหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะหาใครก็ได้ที่ช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะครอบครัวเนาะมันจะได้แบบรักษาความรักความสัมพันธ์ไปได้แล้วก็เยียวยาจิตใจตัวเองได้ด้วยเนาะคือการเก็บอะไรไว้กับตัวมากๆมันเป็นการขังตัวเองไว้กับความทุกข์นะคะคุณกันนะนี่ก็เป็นคำแนะนำของ Angels นะคะแล้วก็คำแนะนำของเมย์ด้วยนะ ค่ะ ยังไงก็ขอให้คุณกันทุกคนโชคดีนะคะในความรักนะคะเมย์ก็ขอจบคำทำนายเท่านี้แล้วก็ถ้าคุณกันท่านไหนชอบคำทำนายของเมย์นะคะก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ฝากเพจอ่า Instagram ร้านหินมงคลชโยด้วยนะคะลิงก์ก็จะอยู่ข้างล่างนะ ร้านหินนี้เป็นร้านของเมย์เองนะคะ ค่ะก็ยังไงฝากเพื่อนๆไปรับชมไปแวะไปดูบ้างนะคะขอบคุณมากค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย